ตำรวจไซเบอร์แนะวิธีป้องกันถูกแฮ็กข้อมูลส่วนบุคคล สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้เนี่ยสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยตำรวจไซเบอร์เนี่ยนะครับ เขาได้แนะนำวิธีการป้องกันมิจฉาชีพแฮ็กข้อมูลส่วนบุคคลของเรานะครับ ซึ่งข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ย เขาก็จะนำข้อมูลนะครับขโมยข้อมูลส่วนบุคคล จากบัญชีต่างๆนะครับ เช่นใน YouTube บัญชี Facebook รวมถึงข้อมูลบัตรประชาชน บัตรเครดิต เพื่อนำไปใช้หาประโยชน์ในทางมิชอบนะครับ ซึ่งก็มีความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ เพราะฉะนั้นนะครับเขาก็ ฝากไปถึงผู้ใช้ บัญชี ดิจิทัลแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ ว่าให้เราเนี่ยหมั่นตรวจสอบการตั้งค่าในเรื่องของความปลอดภัยของบัญชีตนเอง ตรวจสอบความน่าเชื่อถือของเว็บไซต์ทุกครั้งก่อนที่เราจะเปิดเผยข้อมูลนะครับ ตั้งรหัสผ่านให้คาดเดาได้ยาก ควรใช้อีเมลสำรองสำหรับการรับข่าวสาร หรือข้อมูลอื่นๆที่ไม่สำคัญ โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ หมั่นตรวจสอบและลบแอปพลิเคชันที่ไม่ได้ใช้งานบนสมาร์ทโฟน ตรวจสอบรายชื่อเพื่อนในโซเชียลมีเดีย ป้องกันผู้ไม่หวังดี ตั้งค่าล็อกหน้าจอ และรหัสผ่านบนสมาร์ทโฟนและคอมพิวเตอร์อยู่เสมอนะครับ ปิดการแชร์โลเคชันหรือการเชื่อมต่อ Wi-Fi และบลูทูธอัตโนมัติถ้าไม่จำเป็น รวมทั้งหมั่นอัปเดตและสำรองข้อมูลอยู่เสมอนะครับ และถ้าคุณผู้ชมเนี่ยพบเบาะแสการกระทำความผิด ก็สามารถติดต่อไปยังสายด่วนตำรวจไซเบอร์ หมายเลข 1441 หรือ 081 866 3000 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ หรือแจ้งความออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ thaipoliceonline.com หรือเดินทางไปแจ้งความได้ที่สถานีตำรวจท้องที่เกิดเหตุโดยตรง ซึ่งพนักงานสอบสวนเนี่ยก็จะทำหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ไปยังธนาคารเพื่อยับยั้งต่อไปนั่นเองนะครับ